อ้วนมาไหน อ้วนมาไหนครับ อ้วนมาดูช้าง ระวังโดนปลั๊กไฟนะน่ะ
โอเคค่ะขอเสียงตบมือรัวๆค่ะ จำบึกจำบึกจำบึกบึกจำบึกจำบึกจำบึก ค่ะขอเสียงตบมือรัวๆค่ะ พี่สแลของเราเนาะโอเคไหมนะคะท่านผู้ชมนะคะยังไม่มันยังไม่จบนะคะแต่เราแค่ research นะคะยังไงเดือนธันวาเปิดหนึ่งสองสามขอเสียงตบมือด้วยค่ะ โอเคไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้ชมนะคะวันเดือนธันวาเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ไอ้วันตังค์จ้ะ อันนี้แม่ มีไหม โอ้เดี๋ยวพ่ออุ้ม
เสร็จแล้ว ดูแค่เนี้ย อ้วนมาไหน อ้วนมาไหนไหม ไป หมดแล้ว
มากลับเนี่ย
ไป ฝนตกด้วยนะคะวันนี้ อ้วนอยากกินข้าวโพดไหม ข้าวโพดอ่ะหนูอยากกินไหมลูก
ใส่ได้อะนะ
ฮะ
แต่มาใส่ปิดปากได้ไอ้อ้วนใส่ไม่เห็นได้เนี่ย
เขาโหสอนตั้งแต่น้อย
รุ่นเดียวกันนะ
ตัวน้อยๆเขาก็ใส่
หัวเปียกน้ำหยดลงผมมันวะ หยดจากเส้นผมมันน่ะ
ไหนดูสิ หยุดก่อน
พยายามอยู่ห่างเขาไว้ไปใกล้เขา
ไป
เขาไม่น้อยเขาใส่กันนะ
หนีเนี่ยคนเดียวไม่ใส่ ใส่
หน้าเหงาแล้วน่ะ
วันหลังไม่ใส่พ่อไม่พาไปไหนแล้วรู้ไหม
ไม่ไหวแล้ว ต้องบอก
ถ้าไม่ใส่แม่พ่อไม่พาไปเที่ยวไหนแล้ว
ไอ้คนนี้น้อยกว่าอ้วนแน่เลยนะ
น้อยกว่า เอารถมา
ตัวรถนะข้างหลังอ่ะ
จ๋า คุณปล่อยปลาถุงจ้าพี่จ๋า
เมียรถนะข้างหลังอ่ะ ป่ะ เดี๋ยวพา อ้วนไปที่หนึ่ง